รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อนุวัตทั่วไทย
วันนี้อนุวัตทั่วไทยสนุกแน่นอนนะฮะเราจะมาหาปลาไม่มีหัวตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณตี 4 ตี 5ชาวบ้านมารวมตัวกันตั้งแต่เช้ามาหาปลาสลิดฮะปลาสลิดเงินล้านและปลาที่จะขึ้นมาตอนนี้คือเป็นแสนตัวเดี๋ยวรอดูฮะนี่เขาบอกมันยังไม่ค่อยขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นมากกว่านี้ที่เขาฉีดเนี่ยมันเป็นการคัดไซส์นะ
อนุวัตทั่วไทยวันนี้เปิดรายการมาได้เร้าใจสุดๆไปเลยครับเฮ้ยบอกเลยว่าพี่หนุ่มทุ่มสุดตัวเพราะต้องมาดูวิธีการจับปลาสลิดบ่อขนาดใหญ่50 ไร่แน่โอ้โหตั้งแต่ช่วงเวลาตี 2นี่ขนาดเริ่มต้นนะครับปลาก็เยอะขนาดนี้โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าถ้าเสร็จแล้วจะได้ปลาเยอะขนาดไหน <laughs> ดูหน้าพี่หนุ่มดิ <laughs> มุ่งมั่นฟุดๆเลยล่ะ
สงสัย จะมีอยู่คนหนึ่งในนี้ เขาเป็นแผนกคัดแม่พันธุ์ อ๋อพี่จะมาเลือกแม่พันธุ์ตรงนี้เลยเหรอ นี่เป็นปลาขนาดไซส์แม่พันธุ์วิธีการเลือกไงอ่ะอันไหนคือแม่พันธุ์ ดูตรงท้องมัน อ๋อนี่ปลาไข่ให้ดูตรงท้อง อ๋อ แขวนไว้โอเค อันนี้ไม่ใช่แม่พันธุ์เหรอ ไม่ อ๋ออาจจะตัวใหญ่ๆสวยๆ ไซส์แม่พันธุ์เนี่ย แต่ตัวใหญ่นะเทียบกับหน้าคือบังหน้ามิดเลยนะ
นอกจากกระบวนการใช้รหัสยกปลาขึ้นจากบ่อแล้วยังมีกระบวนการลากปลาอีกกระบวนการหนึ่งที่น่าสนใจจะทำให้ปลาสลิดทั้งหมดในบ่อไหลมารวมที่รหัสยกปลาขึ้นบ่อคัดไซส์แต่วิธีการเป็นยังไงกันนะ <laughs> เอ้ยไอที่ว่าการลากปลาเนี่ย <laughs> อย่ารอช้าไปดูกันดีกว่า
เป็นคล้ายๆ ก้อนต้นกล้วยเอาเศษพวก ซังข้าวอะไรอย่างเงี้ยมามัดเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ไปลากปลาก็คือดันปลาจากอีกส่วนหนึ่งของบ่อ เพื่อไล่ปลาจากตรงเนี้ยเพื่อเข้าไปตรงรหัสที่เราวิทย์ปลาอยู่เป็นช่วงเวลาที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ เพราะว่าเราจะได้จับพวกปลาช่อนปลาหมอที่มันตามมา หอยทั้งนั้นว่ะ เขาเรียกอะไรนะลูกหญ้าใช่ไหมตอนนี้เขากำลังทำลูกหญ้าเพื่อจะลากปลาสลิดก็คือดันปลาสลิดที่มันอยู่ตรงเนี้ยให้มันลอยไปเข้ารหัสวิทน้ำ
ครับแล้วก็จับปลาจม
อ๋อแล้วก็จับปลาจมปลาจมคือพวกปลาช่อนปลาหมอใช่ไหม
อ๋อ มันก็คือการทำก้อนหญ้าดันน้ำเพื่อไล่ปลาสลิดไปยังรหัสยกปลานั่นเองครับ
อันนี้เขาทำไปแล้วครึ่งบ่อถูกไหม
คือว่า <laughs> แต่ว่ามันต้องทำเยอะแยะขนาดนี้ด้วยเลยเนี่ย
ตอนนี้เหลืออีกครึ่งบ่อ ใช้มาหลายท่อนะ
โอ้โห
พี่ใช้ต้นขนาดนี้เลยเหรอ
ต้นกล้วยมาแล้ว1ต้น <laughs> มาแล้วก็2ต้น แล้วก็3ต้น โอ้โห ไม่ใช่หมดสวนแล้วหรือเนี่ย <laughs> แน่แน่เฮ้ยยังไม่พออีก โอ้โห
พี่เดี๋ยวก่อนพี่ต้องใช้ต้นกล้วยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่เขาเรียกเอากล้วยยกสวนแล้วนะเนี่ย
น้ำเพื่อเอาปลา ไปครับ
มันจะไปเร็วไปแรงมากเลยเหรอ
ไม่เร็วหรอกเท่านี้แหละ
อ๋อเท่านี้แหละ
ไปเร็วจุดปลา
อ๋อ ตอนนี้เขาให้ทุกคนเนี่ยขึ้นมาอยู่บนนี้เพื่อจะให้มันหนักถูกไหม
ใช่ครับ
ยิ่งขึ้นมาเยอะมันก็จะยิ่งหนัก
ครับ
เพื่อจะไล่ให้น้ำกับปลาเนี่ยไปทางนู้น
ครับ
ส่วนข้างหลังผมเนี่ยเขาจะไล่จับอะไรนะปลาช่อนปลาหมอ
ปลาจมครับปลาจม
ปลาจมอ๋อนี่นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง นี่ปลาช่อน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 
เห็นปลาผุดขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับพี่หนุ่มเฮ้ย action ออกทันทีเลย <laughs> ก็อย่างที่แกบอกนะครับว่าแกชอบมากชอบมากที่สุด
หมอปลาหมอปลาหมอเฮ้ยมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ตามใจพี่แกหน่อยแล้วกัน <laughs> พูดก็พูดนะพี่หนุ่มเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆไอ้เรื่องจับปลาเนี่ยเฮ้ยจับอยู่บัดทุกตัวเอาว่าแล้วก็อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ๊ยเฉียบ
ไอ้นี่ไม่ได้เหรอฮะ
แต่ก็จะเสียตรงนี้แหละ
อุ้ยขอโทษ
โยนไม่เคยแม่นสักงั้น
อันนี้คือพี่แซมเขาเป็นคนรับขึ้นปลาสลิดการรับขึ้นปลาสลิดมันต้องทำยังไงบ้างพี่
ก็บางทีก็มีเจ้าของบ่อโทรมาหาว่ามีอุปกรณ์ไหมพร้อมจะขึ้นปลาเปล่า
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ลงวันลงอะไร
บ่อนี้เนี่ยมันเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่พี่
50 ไร่
ปลา กี่ล้าน
ปลาเมื่อคืนช่างไป1,200 หาบวันนี้อีก300ประมาณ 1,500 1,500 ตัน
อ๋อ 1,500โอ้โห 1,500 ตัน
อ่า
มันเลยขึ้นวันเดียวไม่ได้หรือต้องขึ้น 2 วัน
ไม่ได้ ครับ
ต้องทำยังไงบ้างพี่อ่ะพี่พาเดินได้ดูเลย
อ๋อ มันต้องมีเวลานั้นต้องมีมาตั้งแค่ก่อนชุดหนึ่งแล้วก็มีแบงมาลากน้ำแบงมาฉีด
อ๋อ
ลากฉีดแบบนี้ครับ
ฉีดเซตหนึ่งกำลังลากน้ำก็คือดันปลามาไปทีมของพี่หมดเลย
ครับ
แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือเอาปลาขึ้นเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นคัดปลา
ครับ
คัดตามไซส์คัดตามไซส์ตอนนี้เป็นช่วงที่ปลากำลังขึ้นมาเยอะเลย นี่ อันนี้มันคัดกี่ไซส์พี่
สองไซส์
2 ไซส์เหรอ
ปลาใหญ่ลงไปอวนครับปลาเล็กลอดใต้แค
ปลาใหญ่ลงไปอวนปลาเล็กมันจะ
ลอด
ขนาดไม่ผ่านมันจะรอดไป8 เดือนในการเลี้ยงปลาสลิด คุ้มไหม
ก็ไอ้ชาวที่น้อยก็ไม่คุ้มนิยมเยอะเยอะก็ได้พอได้เยอะหน่อย
อ๋อถ้าที่น้อยจะไม่คุ้มเหรอ
ก็เพราะ10 ไร่10 ไร่ได้200,000อย่างเงี้ยมันจะคุ้มหมดละอย่างเงี้ยผม 50 ไร่ได้สักล้านอ้าวก็ดีขึ้นอ่ะ
อืม
แล้วค่าเช่าก็250,000ใช่ไหมต่อปีอ่ะ
อ๋อที่เสียค่าเช่าด้วยเหรอ
เช่าเขางั้นไม่ใช่ที่ผม
อ๋อเช่าเขาไว้ได้ที่แล้วถ้าที่เรา
ที่เราไม่มีสิ
ไม่เยอะขนาดนี้อ่ะ
เสียค่าเช่า
จริงๆถ้าเลี้ยงปลาสลิดตอนนี้คือเสียค่าเช่าและเสียค่าอาหาร
นั่นน่ะ
อ่ะแล้วปลาสลิดเราไม่ให้อาหารได้ไหม
ก็ได้ต้องเลี้ยงนู่น2 ปี
อ๋อเราเลี้ยงแบบไม่มีต้นทุนก็คือต้องเลี้ยงตั้ง2 ปีกว่าจะจับได้เข้าใจแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
2 ปี2 ปีเลย มันจะไม่ใช่คิดแต่ที่มันโร่
เราเห็นว่าเฮ้ยวันนี้ได้10 ล้าน20 ล้านมันมีต้นทุนของมันนะ
10 ล้านต้นทุนไป80 80%
80% อ๋อมันก็จะได้
80 80 90
คำนวณตัวเลขประมาณ10 ล้านเนี่ยเจ้าของบ่อเนี่ยก็จะได้จริงๆแค่ประมาณล้าน
ล้าน2 ล้าน
2 ล้านแค่นั้นมันไม่ใช่ง่ายมันไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยวันนี้เราถ่ายทำปลาสลิดแล้วคนจะมาเลี้ยงปลาสลิดมันไม่ใช่ง่าย เจ้าของบ่อบอกพี่ให้คัดตัวใหญ่ๆแม่ค้าบอกอย่าคัดตัวใหญ่ <laughs> ตาดีได้ตาร้ายเสียนะ แต่ละคนเนี่ยไวมากบือ
ใคร
เขาจะมีเซียนอยู่คนหนึ่งที่เป็นเซียนในการขอดเกล็ดปลาสลิดที่เร็วที่สุดคือคนไหนฮะ
คู่นี้ใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยนะ ไม่ได้ขโมยปลานะมันเข้าไปเอง เคยโดนโกงไหม
โดน
อ้าวคือเขาไม่ให้ตังค์เหรอ โกงไปหลักเท่าไหร่
ล้าน
แต่ละคนเนี่ยไวมากบือ แต่ในเนี้ยเขาจะมีเซียนอยู่คนหนึ่งที่เป็นเซียนในการขอดเกล็ดปลาสลิดที่เร็วที่สุดคือคนไหนฮะ อ๋อคู่เขาอยู่เป็นคู่เขาอยู่เป็นคู่เขาอยู่เป็นคู่
ภายหลังจากรหัสยกปลาขึ้นมาแล้วแยกไซส์แล้วก็จะมีแม่ค้ามารอคัดไซส์อีกรอบนึงซึ่งบอกเลยเหล่าแม่ค้าเนี่ยเขามาตั้งแต่ไก่โห <laughs> ตี 4 ตี 5เลยทีเดียว
คนนี้คือเป็นเจ้าแม่วงการปลาสลิดถูกไหม เจ๊ปูนี่รับซื้อปลามากี่ปีละ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วเลี้ยงด้วยไหม
เลี้ยงด้วยค่ะ
เลี้ยงด้วยรับซื้อด้วย
เป็นเกษตรกรเต็มตัว
อ๋อนี่เกษตรกรที่ผันตัวเป็นแม่ค้า อย่างนี้เขาคัดมา2ไซส์แล้วอย่างแม่ค้าเราจะต้องคัดกี่ไซส์
6ไซส์
โอ้ ทำไมเราไปซอยถี่จังเลยฮะ
ก็เขาเรียกกันเป็นตัวตัวตัวนี่มันสำรวม
อ๋ออันนี้คือคละถูกไหม
คละไซส์
คละไซส์มาเราไปทำให้มันถี่ขึ้น
ค่ะ
อ๋อ เราซื้ออย่างนี้ทุกวันไหม
ทุกวัน
โอ้ ซื้ออย่างนี้ทุกวัน
ค่ะ
ผมฟังพี่แซมเขาบอกเมื่อกี้ประมาณสัก 1,500 หาบก็ประมาณ 150,000 กิโลกรัมถูกไหม
ค่ะ
ได้เงินถ้าจริงๆนับ2วันเนี่ยเอาพูดตรงนะเป็น10 ล้าน ถูกไหม ไม่มีใครกล้าบอก <laughs> อยากลงไปตักปลาด้วยอ่ะ
เอาดิได้
ได้ด่ะ
สมกับคำว่าอนุวัตขาลุยจริงๆว่าแต่คุณผู้ชมครับปลาสลิดเยอะมากและวิธีการขายปลาที่นี่ก็คือคนขายจะตักขึ้นมาเป็น2ตะกร้าเพื่อเปรียบเทียบให้แม่ค้าดูและให้เจ้าของบ่อปลาเลือกว่าจะเอารูปแบบการซื้อขายประมาณไหน <laughs> พูดง่ายๆก็คือหาข้อตกลงซื้อขายให้ลงตัวกันนั่นเองครับ ว่าแต่ว่าปลาเยอะขนาดนี้จะตักขายหมดตอนไหนเนี่ย
ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ขโมยนะ ไม่ได้ขโมยปลานะมันเข้าไปเอง
1 2 3 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9
หมายความว่าไง
49 ตัว 4.9
49 ตัวต่อกี่กิโลฮะ10 โล49 ตัวถือว่าเล็กหรือใหญ่
เท่ากับ 4.9 ต่อ1 โล
อ๋อ เท่ากับ 4.9 ต่อ 1 โลเอาไปหารอีกทีหนึ่งพูดง่ายๆเขาต้องไปถัวเฉลี่ย คือต้องตักมาให้ดู
2 ครั้ง
2 ครั้ง
จะตะกร้าไหน
แล้วให้คนนี้เป็นคนตัดสินใจว่า เอา1หรือ2ถูกไหม อ๋อ คือให้เลือก2ตะกร้าแล้วแต่เลยอ๋อเจ๊ที่หนึ่งเขาก็เราก็เลยชั่งเสร็จสับปั๊บโปะน้ำแข็งเลยเหรอฮะ อันนี้เราก็ไปส่งตามรถต่างๆที่เป็นปลาสลิด
มีรถมารับ
มีรถมารับเลย อัดน้ำแข็งเลยอ๋อขึ้นจากบ่อส่งเลยส่งเลยกระจายในที่ต่างๆเจ้าของบ่อคือวันเนี้ยเอาปลาขึ้นเสร็จเจ๊ให้เลยหลักล้าน แต่เจ๊เอาขายยังไม่ได้ตังค์เป็นเครดิต โอ้โหเจ๊ก็เสี่ยงแล้วนะ เคยโดนโกง
โดน
อ้าวคือเขาไม่ให้ตังค์เหรอ โกงไปหลักเท่าไหร่
ล้าน
อุ้ยจริงเหรอเจ๊ปุ๊โดนโกงเป็นล้านเลยเหรอครับเนี่ยว้า การเป็นผู้ค้ารายใหญ่ก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีและนี่ก็คงเป็นประสบการณ์ที่สำคัญของเจ๊ปุ๊เลยก็ว่าได้นะครับ
แล้วนอกจากปลาสดแล้วเราขายปลาอะไรอีก
นี่ปลาแดดเดียวแปรรูปแล้ว
อ๋อได้ข่าวว่าโรงงานเจ๊เป็นอาณาจักรใหญ่มากเลยเหรอ
เขาเรียกรวบรวมสินค้า
อ๋อเจ๊เป็นคนรวบรวมปลาสลิดทั้งหมด
ให้เกษตรกรมีรายได้
เดี๋ยวขอไปดูอาณาจักรเจ๊หน่อยนะ
จ้า
ที่เอาไปทำปลาแดดเดียวอ่ะ
จ้า
ได้นะ
จ้า
ไม่มีอะไรปิดนะวันนี้เปิดหมดนะ
จ้า
หลังจากการอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยพี่หนุ่มของเราก็เดินทางไปยังอาณาจักรปลาสลิดของเจ๊ปุ๊ทันที
นี่แม่อยู่นี่ฮะเจ๊ปุ๊นี่กำลังลงอยู่กำลังลงอยู่ ขั้นตอนการถนอมของเขาก็คือว่าให้มันคงความสดเอาปลาสลิดน็อกลงใน
ใช่ อ่าฮะ
อ่างขนาดใหญ่นี้ก่อน
อ่าฮะ
แล้วบางส่วนก็ลำเลียงไปเพื่อ
ค่ะ
ขอดเกล็ดอันนี้น็อกน็อกก็น็อกไปแล้วก็ไปอีกหนึ่งแผนก
ที่นอกนอกไป
นี่อันนี้คือแผนกอะไรฮะ
ขอดแบบนี้เป็นไงแผนกขอด
แผนกขอดโอ้โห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 
ตัดหัว เป็นไงล่ะ
ไวมากอ่ะพวกหัวพวกเกล็ดก็ไปทำอะไรอะฮะ
เอาไปทำอาหารสัตว์
อ๋อใช้ประโยชน์ได้แต่ละคนเนี่ยไวมากมือปั๊บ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 แต่ในเนี้ยเขาจะมีเซียนอยู่คนหนึ่งที่เป็นเซียนในการขอดเกล็ดปลาสลิดที่เร็วที่สุดคือคนไหนฮะ อ๋อคู่เขาอยู่เป็นคู่เขาอยู่เป็นคู่เขาอยู่เป็นคู่พี่หยุดแป๊บหนึ่งพี่หยุดแป๊บหนึ่งนี่อุปกรณ์การขูดของเขาสูงสุดวันนี้เท่าไหร่600 กิโลครับเดี๋ยวขูดปลาสลิดแบบนี้600 กิโล พี่ กิโลหนึ่งเท่าไหร่
กิโลละ2.50 บาท
กิโลละ2.50 บาท600 กิโลหู
ของเราด้วยครับ ก็ไอ้หนูสั่งไอ้หนูทำให้หนู
1,500 บาท ตอนนี้นะเฉพาะตอนนี้ที่เรามาถ่ายทำนะไหนขอดูลีลาพี่หน่อยสิ
โอ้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  มือพี่แกเร็วมากเรียกได้ว่าวรยุทธ์ล้ำเลิศสมกับที่ทำได้600 กิโล
พี่แล้วผมก็ยังไงอย่างนี้ก่อนเหรอ
อยากได้ตังค์พี่หนุ่มก็ต้องกล้าลองครับไหนขอดูฝีมือหน่อยเสีย จัดมา
ผ่านแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือตัดหัวถูกไหมฮะโอเคขั้นตอนนี้สำคัญมากอันนี้คือเขาจะมาดองเกลือใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
เกลือนี่คือใช้อะไรบ้างอะฮะ
คือ เกลือป่น
อ๋อใช้เกลือป่นทำไมเราไม่ใช้เกลือเม็ด
เกลือเม็ด ต้นทุนมันต่ำแต่มันจะไม่ค่อยสะอาด
แม่หันฝั่งนี้ครับ อ๋อ
ขั้นตอนการดองเกลือหรือการหมักเกลือจะทำ2 รอบโดยรอบแรกหมักคืนเดียวและเอาขึ้นมาแยกไซส์หลังจากนั้นก็เอาแต่ละไซส์แยกหมักเกลืออีก3 วัน <laughs> แอบกระซิบแอบบอกดังๆเลยนิดนึงนะครับว่าที่เนี่ยมีสูตรหมักด้วยกัน2 สูตรแต่ มันแตกต่างกันยังไงนะ
สูตรแรกที่เห็นอยู่นี่คือสูตรอะไรนะฮะ
สูตรธรรมดารองน้ำเกลือ
นี่สูตรธรรมดาแล้วมันมีสูตรอะไรอีกฮะ
สูตรปลาหอม
สูตรปลาหอมอีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
แล้วแบบไหนเป็นที่นิยมมากกว่ากัน
ทั้งสองอย่างเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเขาไปทะเลไทยดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกว่าตากปลาเป็นยังไงจนถึงแพ็คแล้วลูกค้าเอากลับบ้านได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ดีฮะ
เป็นของฝากได้
เป็นของฝากได้อะไรได้
ค่ะ
หลังจากที่เราบุกไปอาณาจักรของเฮียเงียแก่เจ๊ปุเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พาทุกคนมาดูการตากปลาสลิดนี่คือเป็นอาณาจักรในการตากปลาสลิดเหมือนกัน
ครับผม
ทำไมเราไม่ตากที่โรงงานเรามาตากที่เนี่ยฮะ
คือตรงนี้ตากไปขายไป
ตรงนี้ตากไปขายไปเลย
อ๋อ
คือ
อันนี้พูดง่ายๆตรงนี้คือ
เป็นจุดขาย
จุดขายหน้าร้านใครมาก็จะเห็นปลาสลิดตัวเป็นๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งตากใหม่ๆ
นี่ เพิ่งตากใหม่ๆสดๆผมสงสัยทำไมมันไม่มีแมลงวันไม่มีอะไรเลยอะ
อ๋อ
คือของมันสด
ที่นี่คือเน้นของสดเน้นของสดแล้วก็ก่อนตากเราจะแช่น้ำส้มสายชู
นั่นแหละ
เคล็ดลับที่ทำให้แมลงวันไม่มาใกล้ของที่นี่ก็คือทำของให้สดและใส่น้ำส้มสายชู เพื่อให้แมลงวันฉุนไม่เข้ามาใกล้ ไหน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 พี่หนุ่มลองเทสดมกลิ่นดูซิ
แมงวันจะชอบ
เดี๋ยวกันนะ แมลงวันฉุนแต่ผมไม่เห็นฉุนเลยผมหอม <laughs> ผมหอมผมหอม
ถ้าจะตากให้สวยต้องตากแบบนี้
เห็นไหมเห็นไหมสังเกตวิธีการเขาต้องกรีดให้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ถ้าตากแบบนี้จะสวย
ครีบมันเรียง
ครับ
ถ้าตากแบบนี้จะสวยจะทำให้เหมือนตัวอ้วน
ให้มัน สวย
ครีบมันเรียบๆมันก็เหมือนตัวเล็กไป
อย่างนี้ค่ะ
ตัวเล็กไป
ใช่
ตากใช้เวลานานไหมฮะปลาสลิดที่เอามาตากเนี่ยฮะ
ไม่นานค่ะตากวันต่อวันอย่างนี้
ที่เราส่งไปไหนมั้งเนี่ยปลาเนี่ย
ส่งไปเวียดนาม
โอ้ปลานี้เราส่งไปเวียดนามเหรอฮะอ๋อ
เวียดนามมาเล
เราส่งหมดเลยเวียดนามมาเล
ค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับว่าทั้งหน้าร้านและเอาปลาสลิดไปทำปลาสลิดทอด ปลาสลิดแดดเดียวและปลาสลิดเอาไปทำน้ำพริกขายทุกอย่าง
ค่ะค่ะ
เอาเงินไปไว้ไหนครับเนี่ย ก่อนหน้านี้ เราคัดไซส์มาแล้วหนึ่งรอบและก็เอาไปตากแบบคัดไซส์
ค่ะ ใช่
คนมาซื้อก็มาซื้อที่นี่แล้วที่เราส่งขายทั่วประเทศเราส่งขายยังไงอะฮะ
ส่งได้หมดทุกอย่าง
ส่งแบบนี้ก็ได้
ได้
อ๋อนี่หิ้วไปส่งลูกค้าอีกแล้ว
ค่ะ
หิ้วไปส่งลูกค้าอีกแล้ว อันนี้คือคนมาซื้อเยอะมาก นี่คนมาซื้อเยอะมากไม่ขาดสายเป็นแบบนี้ทั้งวัน
ค่ะ
ปลาสลิดของเราต่อยอดไปทำอะไรบ้างครับแม่
ไปทำอาหาร
อ้าวถ้าบอกว่าทำอาหารเดี๋ยวผมขอรอชิมฝีมือแม่หน่อยนะ
ค่ะ
ว่าจะอร่อยขนาดไหนไปทำอาหารกันเลยครับ เมนูของเราวันนี้เป็นอะไรนะครับ
แดดเดียวทอด
อ๋อรอเป็นแดดเดียวทอดก่อนอ่ะขอดูหน่อยครับอันนี้ร้อนหรือยังน่าจะร้อนแล้วเนาะ
และส่วนเมนูอาหารต่างๆในวันนี้เจ๊ปุ๊บอกว่าแกทำมานานแล้วซึ่งเกิดขึ้นจากผลพวงช่วงแรกๆที่ปลาขายไม่หมดจึงต้องคิดแปรรูปออกมาเป็นสินค้าที่เป็นอาหารนี่แหละครับไอเดียสุดยอดพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
อ๋อนี่เริ่มแล้วนี่ละเริ่มแล้ว โอ้ไข่ปลาสลิดเริ่มลอยแล้วอ่ะไข่เริ่มสุกแล้วฮะนี่
สุกแล้วค่ะ
กำลังจะเอื้อมไปหยิบไข่พอดีเลยมีอาการหวงเหรอ ได้หรือยังครับอย่างนี้ เริ่มแล้วเราเริ่มหิวละ <laughs> โอ้นึกถึงแกงส้มเลยอะเนาะ นี่แหละฝีมือเขาไม่ใช่ฝีมือเรา อ๋อ ใส่พริกแกง ผัดให้หอม
หอมแล้ว
หอมแล้ว ใส่น้ำตาลน้ำปลา แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ได้ครับ ว้าว หอม เมนูต่อไปคืออะไรครับ
ผัดพริกแกงปลากรอบ
โอเคแล้วก็ใส่ปลามา นี่ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเรามาลองชิมว่ามันอร่อยมากน้อยขนาดไหนแต่ว่า เอาอันที่ผมทำก่อนแต่ให้แม่ป้อนนะอุ้ย
อร่อยเยี่ยม
<laughs> ปกติป้อนข้าวอย่างนี้บ่อยป่ะฮะ ไม่ <laughs>
<laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพัมพระดำพัมพามพัมพัมพัมสำหรับเมนูจากปลาสลิดไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดแดดเดียวทอดและผัดพริกแกงปลาสลิดโอ้โหดูสิดูสิครับคุณผู้ชมน่ากินจุงเบยเฮ้ย
อร่อยทั้งคู่อร่อยคนละแบบ น้ำพริกไม่ได้มีแค่เราทำแค่นี้นะมีหลายรูปแบบด้วยมีอะไรบ้างครับ
มีผัดพริกขิง
ครับ
แล้วก็ผัดขี้หนู
ขี้หนูด้วยพริกแกงด้วย
ผัดพริกประกอบ
ผัดพริกประกอบด้วยขายอยู่ทั่วร้านเนี่ยคนมาซื้อก็เต็มไปหมดเลยนะฮะผมถามจริงตลอดระยะเวลา3 ปีเคยถอดใจไหมฉันไม่ไปแล้วกับปลาสลิด
ไม่เคย
ทำไมไม่เคยถอดใจเลย
คือเหมือนว่าพอเราทำเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันมีปัญหาทุกเรื่องเราก็จะแก้ปัญหาทีละเรื่องละเรื่องจนประสบความสำเร็จ
นี่เห็นไหมฮะอย่าไปท้อกับมันนะ คุณจะประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณตั้งใจวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ หนึ่งวันดีๆวันนี้นะครับเราได้เห็นประสบการณ์30 ปีกว่าจะได้ปลาสลิดแดดเดียวขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับต้องอาศัยความทุ่มเทความใส่ใจและที่สำคัญคืออาศัยประสบการณ์ทำทุกอย่างจนชำนาญไม่ได้ขายปลาสลิดแค่เมืองไทยครับส่งออกไปขายต่างประเทศด้วยน่าชื่นชมและน่าประทับใจมากทีเดียวนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้หลายๆคนส่งเข้ามาได้นะครับผ่านทางแฟนเพจอนุวัตทั่วไทยแล้วพบกันใหม่นะครับทางช่องวัน31 10 โมงเช้าเสาร์หน้าอนุวัตพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามกันนะครับจากปลาตายนี่ก็เอาไปมีประโยชน์ใช่ไหม อ๋อไอปลาสลิดที่ตายเอาไปเลี้ยงปลาดุกได้
ไม่ได้มันไหลออกหมดเลยอ่ะ
ปลาช่อนมันเก่งพี่
เนี่ย
เก่ง
อนุวัตทั่วไทย